สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรด คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาพี่ๆนะคะ มาดูรถ Fortuner นะคะ สามจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้เป็น TRD ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นปี สิบสองจุดสิบสาม เกียร์ออโต้สวยมากๆเลยค่ะ คันนี้สีดำ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกด้วยค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะ ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกกันค่ะ คันนี้นะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมกรอบไฟค่ะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะกระจังหน้ามีปั๊ม TRD ด้วย ป้ายทะเบียน หนึ่งกไก่ยอยักษ์ สี่ศูนย์สี่เจ็ด กรุงเทพมหานคร อ่า เนี่ยค่ะ ก็มีลูกเล่นนะคะ เห็นไหม อ่า เป็นสีเงิน ส่วนฝากระโปรงค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะมีตัวช่องดักลมนะคะ เป็นโฉมหน้านี้เลยเดิมๆค่ะ เป็นโครงสร้างตัวรถเดิมๆ ตัวถังเดิมๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจกมองมุมอ่ะ คันนี้นะคะ ตีโป่งมาให้เรียบร้อย ส่วนล้อนะคะ เป็นล้ออลลอยเดิมๆเลยนะคะ ล้ออลลอยเดิมๆ TRD มาดูในส่วนของซีรีส์ยางนะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้าหกสิบ แม็กขอบ สิบแปด นิ้ว คันนี้ยางปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าดอกยางลึกๆแบบนี้ใช้งานกันไปได้ยาวๆเลย คันนี้นะคะ ยกสูงนะ มาพร้อมกับบันไดข้าง ก็มีสติ๊กเกอร์ TRD นะคะ ติดมาด้านข้าง ด้านข้างนะคะ ไม่มีรอย รอยบุบนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย กระจกมองข้างค่ะ สีเดียวกับตัวรถเป็นสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกข้าง ที่จับเป็นแบบโครเมียม กระจกตัวนี้เป็นกระจกเดิม มาดูด้านในกันบ้างค่ะ ภายในนะคะ เป็นสีเบจนะ อ่า เป็นสีเบจ พวงมาลัย power multi function มีลูกเล่น มีฟังก์ชันบนพวงมาลัย มาดูด้านฝั่งประตูค่ะ ประตูนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ กระจกเป็นกระจกอัตโนมัตินะคะ ฝั่ง ฝั่งคนขับก็เป็นออโต้ อันนี้ก็จะเป็นโครเมียม อ่ะ กระจกพับไฟฟ้าอัตโนมัติ คันนี้เป็นกุญแจไข ข้อมูลรถคันนี้กันบ้าง รถคันนี้ค่ะ อ่า เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ TRD โฟร์ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ปี สองพันสิบสอง ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ สองแสนสามพัน กิโล ภายในอ่ะ ให้ดูคอนโซล คอนโซลกว้างๆแบบนี้เลย เครื่องเสียงนะคะ รองรับ ซี ดี ยู เอส บี นะคะ นี่ อ่า นี่ ภายใน เดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลย มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย โครงสร้างเดิมๆนะคะ ตัวรถ หน้าท้ายเดิมๆ อ่ะ มีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สาม ข้างบนนะคะ มีแหลก คันนี้นะคะก็มีระบบไล่ฝ้านะคะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง และก็มีกล้องถอยด้วย สวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน เนี่ยค่ะ อ่า พับเบาะเรียบร้อย เอามาดูในส่วนของโครงสร้าง น็อต คันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง เนาะ แต่เขาจดทะเบียน สองพันสิบสาม แต่ก็ยังดูสภาพเดิมๆอยู่เลยนะคะ สภาพเดิม นะคะ ร่องรอย เมคอาร์ต รอยขอบต่างๆ น้ำหนึ่งอยากให้พี่ๆมาดูคันนี้แบบสวยๆ มาดูคันจริงดีกว่า แต่ถ้าใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแอดไลน์น้ำหนึ่งมาได้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูซอกฝั่งนี้ เมื่อกี้ซอกฝั่งนู้นมันเปิดกว้างไม่ไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่ามันติด กับคันอื่น อันนี้กระจกเดิม อ่ะนี่ก็คือที่ใส่เนาะ อ่ะเดี๋ยวดูก่อน อ่ะอันนี้ก็คือ เป็นลำดับที่สอง คนขับมือเดียวนะคะขับมือเดียวเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ อ่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ นี่โตโยต้าตรงเนี้ยมันจะแบบเป็นโล่งๆเนาะอ่ะเนี่ยค่ะดูซีล เนี่ยค่ะน็อต มาดูแก้ม เนี่ยค่ะตามนี้เลย น็อตนะคะ ตัวปั๊มก็ยังอยู่ครบ แก้มด้านหน้า อ่ะอ่ะอันนี้ข้างแก้ม มาดู อ่ะฝั่งทางนี้ น็อตนะคะ มีรอยคู่รอยไข่ไหมนะคะไม่มี เดิมๆเลยนะคะนี่เครื่อง ใครสนใจคันนี้นะคะ Fortuner ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะสวยมากๆเลยใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า นะคะ เอาละค่ะคันนี้นะคะสวยมากๆเลยเนาะน้ำหนึ่งพาไปดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกแล้วใครสนใจค่ะคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะจัดได้ทุกอาชีพนะคะไม่ว่าอยู่ที่ใดนะคะต่างจังหวัดก็สามารถจัดได้แล้วก็มีบริการรับส่งบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะคะใครสนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า นะคะติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยนะคะเพียงแค่คุณมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านค่ะ statement ย้อนหลังหกเดือนสลิปเงินเดือนสามเดือนย้อนหลังสามเดือนหรือว่าล่าสุดนะคะเท่านี้ค่ะคุณก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะคะเอาละค่ะนะคะใครสนใจก็อย่างที่บอกนะคะก็โทรกันเข้ามาสอบถามปรึกษาฟรีค่ะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ